อ้าวปั๊มมี่ยังไม่มาทำเวรอีกเหรอเนี่ย
เออใช่มาสายแล้ว
เป็นประจำเลยเนี่ย เออช่างเถอะทำเวรต่อไป
ขอให้นักเรียนทุกคนกล่าวคำปฏิญาณของโรงเรียนสุจริตพร้อมกันด้วยนะคะ 1. เราจะร่วมกันป้องกันและต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ 2. เราจะปลูกฝังค่านิยม ความซื่อสัตย์สุจริตให้เป็นวิถีชีวิตในโรงเรียนและชุมชน 3. เราจะสร้างเครือข่ายความซื่อสัตย์สุจริตระหว่างโรงเรียนและชุมชนให้เป็นรูปธรรมและมีความยั่งยืน
เอ้าไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ ดีจะได้ไม่ต้องเข้าแถว ไม่วัดแล้วอุณหภูมิไปแล้ว
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ เราจะสอบเก็บคะแนนวิชาคณิตศาสตร์เนาะ เรื่องหรมกับครนนะคะ ส่วนวันนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่เลยคือเรื่องเศษส่วน เอาหนังสือเรียนขึ้นมาเลยค่ะ
พวกตัวเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เราไปติวกันไหม
เอาสิ งั้นเดี๋ยวเราไปติวที่ห้องสมุดประชาชนกันไหม ใกล้ๆนี่เอง
โอเค แล้วตัวล่ะ ไปด้วยไหม
เออ ไปก็ได้
พรุ่งนี้จะสอบแล้วเรายังท่องสูตรคูณกันไม่คล่องเลยอ่ะ
งั้นเรามาท่องสูตรคูณเป็นเพลงกันเถอะ
ได้สิ สนุกด้วย
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง อย่ามัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม 2 1 2 2 2 4
เดี๋ยวหยุดก่อนปั๊มมี่ยังไม่มาเหรอ
สี่มาสายกันแล้วเนี่ย
ใช่ ชอบมาสายตลอดเลย
โอ้ยมาช้าอีกแล้วเหรอเนี่ย ช่างเถอะมาอ่านหนังสือเล่นจะดีกว่า มาแล้วฮะ วัยรุ่น
กว่าจะมา
ไหนๆก็มาช้าละ มาท่องสูตรคูณเพลินเพลงกันไหมล่ะ
ยังอ่ะ ขอนั่งพักก่อนดีกว่าเหนื่อย
2 2 4 2 3 6 2
<laughs>
โอ๊ยมานี่
เบาๆหน่อยได้ไหมพวกเรากำลังท่องสูตรคูณกันอยู่
ทนฟังไปเถอะ แค่นี้ก็รำคาญแล้วเหรอ อย่าบ่นมากนะ
เฮ้อ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้พร้อมที่จะสอบกันหรือยังคะ พร้อมแล้วค่ะ แจ้งไปสัปดาห์ที่แล้วนะคะ วันนี้สอบห้ามนำสูตรคูณขึ้นมาดูนะคะเพราะคุณครูบอกแล้วนะว่า เวลาทำแบบฝึกหัดดูสูตรคูณได้แต่เวลาสอบต้องไม่ดูแล้วนะคะ ดังนั้นใครที่ดูสูตรคูณครูจะ ให้สอบตกหรือหักคะแนนทันที หัวหน้าห้องมาแจกเลยค่ะ เอากระดาษรายงานขึ้นมาเลยลูก ได้แล้วลงมือทำเลยนะคะ บนโต๊ะให้มีแค่อุปกรณ์เครื่องเขียนกับกระดาษรายงานและกระดาษฝึกหัดนะคะ
เอ้าตก มองอะไรอ่ะ
เปล่าไม่ได้มองอะไร
หัวหน้าห้องเก็บเลยค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ
ฮะไปกินข้าวกันดีกว่า มาหิวแล้ว
คุณตัวไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวเขาตามไป
โอเค ไปกัน
ครูคะหนูเห็นปามี่แอบดูสุคูณหลังไม้บรรทัดอะค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจัดการให้ขอบใจมากลูก
เฮ้ยผลคะแนนสอบออกแล้ว ไหนดูซิเราว่าเราได้เท่าไหร่ เฮ้ยทำไมเรานั่งไม่ผ่านอ่ะ อะไรกันเนี่ย ได้แค่2 คะแนนเอง
ปาล์มเป็นอะไรเหรอ
เราสอบไม่ผ่านอ่ะ เราได้แค่2 คะแนนเอง
เนี่ยปาล์มทีหลังก็อย่าโกงแบบนี้อีกนะ
เฮ้ยตัวรู้ได้ไงอ่ะว่าเขาโกงอ่ะ
ก็เขาเห็นในบรรทัดที่มีสุคูณอยู่ด้านหลังตกอ่ะ ทีหลังปาล์มอย่าทำแบบนี้อีกนะ เพราะถ้าทำแบบนี้ตั้งแต่เด็ก โตไปจะติดเป็นนิสัยและจะสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองและผู้อื่น และจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับคนรุ่นหลังอีกด้วย
ขอบใจนะ ทีหลังเราจะไม่โกงแบบนี้อีกแล้วล่ะ เราสัญญา
ปามี่ เดี๋ยวเย็นนี้เราไปทำการบ้านกันไหม
อืม ได้สิ
พวกตัวทำอะไรกันอ่ะ
พวกเขากำลังทำการบ้านอยู่
อ๋อ งั้นพวกเราขอทำด้วยได้ไหม
ความซื่อสัตย์เป็นคุณธรรมเริ่มต้นของความดีทั้งหลาย และเป็นสิ่งที่ทุกคนพึงมี ถ้านำไปใช้ในทางที่ผิด ก็จะไม่เกิดประโยชน์ต่อตัวเราและผู้อื่น